ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันติ ความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแต่ท่านสวัสดีครับท่านผู้ชม ในสัปดาห์นี้ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรประจำคืออาจารย์อานิสเพชรทองคำ ท่านจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร ในประเทศอียิปต์ในสาขากฎหมายอิสลาม และนอกจากนี้ ท่านยังจบปริญญาโท ในสาขารัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้าขอเชิญท่านผู้ชมพบกับอาจารย์อานิสเพชรทองคำได้เลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์อานิสครับอยากจะเรียนถามว่าอะไรคือหัวใจสำคัญในการที่จะเลี้ยงดูลูกนะครับให้ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของโลก ปัจจุบันแล้วก็โลกหลังความตายนะครับ
เอ่อพูดถึงความสำเร็จนะมันอยู่ที่ว่าเรา นิยามความสำเร็จว่ายังไง
ครับ
นะเพราะว่าใน ในโลกปัจจุบันนี้เขานิยามความสำเร็จ ในชีวิตนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เขานิยามความสำเร็จนั่นก็คือการเรียนจบ
ครับ
นะครับบางคนก็คือความสำเร็จก็คือการมีอาชีพ นะครับบางท่านก็คือเป็นด็อกเตอร์นะหรือมีบ้านหรือมีรถนะครับคือสามารถที่จะอยู่ได้อย่างสุขสบายนั่นก็คือความสำเร็จของคนบางกลุ่มที่เขานิยามเอาไว้นะครับทีนี้เราเป็นมุสลิมนะครับในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะครับหรือ เราเนี่ย ต้องดูว่าเอ๊ะความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ย เราบอกว่าในกุรอานว่ายังไง นะครับว่าสำเร็จในดุนยาเนี่ย ไม่ยาก
ครับ
นะแต่ว่าสำเร็จในอาคิเราะห์เนี่ยผมว่ามันต้องดูรายละเอียดว่าใครเป็นคนกำหนดความสำเร็จให้กับเรา
ครับ
นะครับแสดงว่าถ้าเรากำหนดความสำเร็จในกุรอานว่ายังไงนะครับผมก็ลองไปเปิดดูนะตอนที่ผมเริ่มมีลูกคนแรกนะเอ๊ะเราจะเลี้ยงลูกแบบไหนนะในสังคมที่บอกว่ามีโรงเรียนนะก็มีวิธีการสอนแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันอีกนะแต่ละสำนักก็ไม่เหมือนกันเพราะงั้นการสอนนะทุกโรงเรียนก็อ้างว่าจะสอนให้ลูกเรานั้นประสบความสำเร็จแล้วเราจะเลี้ยงลูกเรายังไงนะต้องย้อนกลับไปดูในกุรอานนะครับที่อัลเลาะห์บอกว่าประมาณซุฮซิฮะอานินนัสวะอุดคิลัลญันนะตะฟะกอดฟาสนะและใครก็ตามที่รอดพ้นจากไฟนรก
ครับ
นะวะอุดกิลันญันนะห์และเข้าสู่สวนสวรรค์ฟะกอดฟาสแน่นอนเขาเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะและจุดตรงนี้เองฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาจุดตรงนี้นะครับหัวใจของสำคัญที่สุดของการเลี้ยงลูกหรือแม้กระทั่งการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาโลกเนี้ย นะครับของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมเนี่ยคือการต้องตั้งเป้าหมาย นะตั้งเป้าหมายว่าตัวเองนั้นจะประสบความสำเร็จตามนิยามที่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกไว้ในกุรอาน งั้นคุณจะสามารถที่จะกำหนดเป้าหมายของคุณในโลกดุนยาในโลกนี้ยังไงก็ได้นะครับจะจะจะตรงไหนจะเป็นความสำเร็จก็ได้แต่ในโลกอาคิเราะห์คุณต้องรอดพ้นจากไฟนรกและเข้าสู่สวนสวรรค์นั่นคือ เป้าหมายนะครับในการเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่กำหนดเป้าหมายนี้ นะคู่เป็นพ่อเป็นแม่ นะครับต้องอำนวยความสะดวกหรือว่าต้องช่วยๆกันนะครับให้ เลี้ยงลูกให้ไปในทางเดียวกันเมื่อเป้าหมายแล้วชัดเจนแน่นอนหนทางที่สู่เป้าหมายก็จะชัดเจนขึ้นครับ
ครับแล้ววิธีการในการที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยนะครับพ่อแม่นั้น จะควรจะเสริมกันอย่างไรครับเพื่อที่จะให้ลูกนั้นได้ประสบความสำเร็จทั้ง โลกนี้แล้วก็โลกหน้านะครับ
อันดับแรกเลยนะครับต้องสอนให้ลูกรู้จักอัลลอฮ์ก่อนนะครับเป็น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 วิชาการต้นต้นเลยตั้งแต่สมัยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านศาสนทูตเนี่ยนะครับได้
ครับ
ใช้เวลาถึงสิบสามปีในการเผยแพร่ให้กับคนรู้จักอัลลอฮ์เพราะฉะนั้น เด็กที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับที่จริงแล้วเรื่องการละหมาดเรื่องการถือศีลอดเรื่องการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อปฏิบัติเนี่ยนะครับเรื่องการอ่านกุรอานเนี่ยให้เด็กรู้จักเรื่องของการรู้จักพระเจ้าก่อนเมื่อเขารู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยสามารถที่จะทำอะไรกับเขาได้บ้างและเขาจะสักการะไปเพื่อสักการะอัลลอฮ์เนี่ยไปเพื่ออะไรเมื่อเขามีจุดประสงค์เมื่อเขามีเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกอย่างที่พฤติกรรมที่ออกมาจากตัวเขาเนี่ยมันจะสอดคล้องนะครับและพ่อแม่เนี่ย ต้องฉายให้เขาเห็นนะครับการรู้จักอัลลอฮ์ให้รู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพเขาก็จะทำงาน
ครับ ครับ
เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ให้ความสำเร็จเขาจะมอบหมายเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ให้เอ่อให้เป็นให้ตายเขาก็จะตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะและเป็นผู้ที่ลงโทษเขาก็จะห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนะเป็นผู้ที่ยกระดับให้เขามีเกียรติขึ้นเขาก็จะศึกษาหาความรู้เพราะงั้นจะดูทุกอย่างเนี่ยมันจะตรงเข้าสู่เป้าหมายที่ที่ที่เราได้วางเอาไว้หมดทุกอย่างเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์อานิสเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์อานิส ให้คำจำกัดความนะครับว่าผู้สำเร็จผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้นก็คือผู้ที่รอดพ้นจากไฟนรกซึ่งเป็นความจริงที่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ อยู่ในส่วนไหนของโลกเนี่ยนะครับก็ไม่อยากที่จะมีชีวิตอย่างยากลำบากในชีวิตหลังความตายนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์อานิสเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในครั้งนี้นะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ